โรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ภายใต้การบริหารงานของนายสนั่นมณีสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว ร่วมด้วยรองผู้อำนวยการทั้งสี่ท่าน ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียนระดับอนุบาล ชั้นอนุบาลปีที่สอง จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คน หก ห้องเรียน ชั้นอนุบาลปีที่สาม จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน หก ห้องเรียน มีครูจบเอกการศึกษาประถมวัย สิบสอง คน ครูต่างชาติ สอง คน ครูพี่เลี้ยง สอง คน มีอาคารเรียนจำนวน สาม อาคาร ประกอบด้วย อาคาร ไอ อี พี สายชั้นอนุบาล อาคารเรียนอนุบาล สอง และอาคารเรียนอนุบาล สาม มีห้องเรียนทั้งหมด สิบสอง ห้องเรียน ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ หนึ่ง ห้องเรียน ห้องเรียนจริยธรรม หนึ่ง ห้องเรียน และห้อง Active Citizen หนึ่ง ห้องเรียน ด้านการบริหารและการจัดการศึกษาในระดับประถมวัยนั้น โรงเรียนได้ดำเนินการดังนี้
ด้านที่หนึ่ง ด้านหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย โรงเรียนได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย นำข้อมูลพื้นฐาน สภาพปัญหา ความต้องการของโรงเรียน ชุมชน และท้องถิ่น มาพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับสื่อและแหล่งการเรียนรู้ภายในโรงเรียน เช่น โคกหนองนา ลาลุ ปราสาทสะเดาะก๊อกธม โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ น้ำตกปางสีดา สนามเด็กเล่นตามรอยเบื้องพระยุคลบาท ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องจริยธรรม และห้อง Active Citizen มาจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และมีการตรวจพิจารณาคุณภาพ หลักสูตรสถานศึกษาก่อนนำมาใช้
ด้านที่สอง ด้านจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง มุ่งหวังให้เด็กปฐมวัยโดดเด่น เน้นพัฒนาการ โดยจัดประสบการณ์การเรียนรู้ให้เด็กทุกคนได้มีพัฒนาการที่ดีทั้งสี่ด้าน เต็มตามศักยภาพเหมาะสมกับวัย ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ให้เด็กได้ลงมือทดลองทำด้วยตนเอง มีครูผู้สอนคอยแนะนำอย่างใกล้ชิด กิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้สื่อออนไลน์ ประเภทสื่อการสอน และเกม Word Wall
ด้านที่ สาม ด้านการประเมินพัฒนาการ โรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว คำนึงถึงศักยภาพ ความแตกต่างระหว่างบุคคลของเด็กปฐมวัย จึงมีการประเมินพัฒนาการด้วยวิธีการที่หลากหลาย ครอบคลุมพัฒนาการทุกด้าน โดยครู ผู้ปกครอง นักเรียน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ด้านที่ สี่ ด้านเครือข่ายการพัฒนา และการมีส่วนร่วมของพ่อแม่ผู้ปกครอง ก่อนการเปิดภาคเรียนทุกครั้ง โรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว ได้จัดประชุมผู้ปกครองนักเรียนทุกคน เพื่อชี้แจงและร่วมแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับการจัดการศึกษาของโรงเรียน จัดตั้งคณะกรรมการเครือข่ายห้องเรียน คณะกรรมการสายชั้น และคณะกรรมการสถานศึกษา
ด้านที่ ห้า ด้านการบริหารจัดการ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว นายสนั่นมณีสิงห์ บริหารงานด้วยความโปร่งใส กระจายอำนาจการบริหารออกเป็นกลุ่มงาน แต่งตั้งผู้รับผิดชอบดำเนินการอย่างชัดเจนและเหมาะสม เพื่อประสิทธิภาพในการบริหารและจัดการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุด ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว ได้รับความชื่นชมในการประกวดโรงเรียนพระราชทาน ได้รับตาพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่สี่ ครูปฐมวัยทุกคนได้รับเกียรติบัตร ผ่านการคัดเลือก นิทานจัดประสบการณ์การเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมพัฒนาการของเด็กประถมวัย นำเสนอ Best Practice เรื่อง การจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการคิดสร้างสรรค์ เด็กประถมวัยโดยใช้สื่อออนไลน์ โรงเรียนอนุบาลวัดสระแก้ว วางรากฐานการศึกษาเพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข มั่นใจคุณภาพ มั่นใจอนุบาลวัดสระแก้ว